สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม นอนหอกระตื่นพี่น้องโอ้ ออกจากร้านเห็ดไฟเมื่อคืนอ่า ว่าไฟนี่คืองามแล้ววะ แต่ว่าอย่าต่อใส่ไฟ ถอยเดินเอ้ไฟเลี้ยวเด้อนี่ <laughs> ต่อใส่ไฟถอยสวย ออกจากร้านไฟเมื่อคืนก็ ห้าทุ่มครับท่านผู้ชม ห้าทุ่ม เอ้า แป้งออกดักตัวนี้ไหม อีหลีวะ อยากนอนแล้ว มาถึงนี่ก็ ว่ามันแปดโมงแล้วแลนไม่ได้จอดเลยจ้ะนะครับ สงาบสงเงยมาเทิงหลับเทิงอย่างมาโอ้ตายตายตายนะครับ ไม่ได้นอนงีบเดียวนะครับเติมก๊าซหรือ ที พี ไอ นะครับ เมื่อคืน มาถึง ก็นอนเลย นะครับ อ่า ปล่อยคลิปเดียวนะครับคลิปเอ่อทำไฟเมื่อคืนนะครับ ลงไปคลิปเดียว นี่ครับตอนนี้รถก็เยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม ปล่อยไปคลิปเดียวลงคลิปเสร็จ คลิปยัง โหลดไม่เสร็จเลยครับ หลับวันนะครับเมื่อคืนนี้ นี่ครับ ลานตู้ที่ เสียสุริยามาทางนี้แหละ ใช่หมดเลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับโอ้รถไหลเลยวะ แต่ว่ารถแป้งของผมคือเห็นผมคันเดียว คันอื่นไปใส่ฮะ นี่ครับของผมได้จอดข้างในนะครับ ตื่นขึ้นมาเต็มหมดแล้วครับท่านผู้ชม ปลาไหลเลยวะ รถของผมจอดอยู่ข้างใน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลานตู้นะครับผมว่าจากน้ำเพื่อนดอก สายตู้รู้ดีนะครับ เขาเจ้ารู้แล้วว่ามันเฮ็ดจังได อันนี้แป้งใส่น้อยเนาะ ย่างเล่นครับออกกำลังกายอะไรกันโอ้นอนหอตื่นไปน้องเอาแสบตาเบิดเลย แสบตา ปวดตาเลยข่อย อดหลับอดนอน นี่แป้งใส่ละ แป้งใส่ โอ้ บลบือกับมาพี่เดี๋ยววะ โอ้หลายคันหลายหลายครับ ผมเข้ามาเมื่อเช้านี้ลงมาประมาณ โมงกว่าๆนี่แหละว่าท่านได้สองโมงดอก ลานสองไร่เต็มแล้วนะครับเมื่อเช้าเนี่ย ได้มาจอดทางนี่แหละเองไหนได้มาจอดประตูสองเอ้านี่นี่คันหนึ่งไหม คันเดียน จอดนอนอยู่เมื่อคืนนี่ไหม <laughs>
เอาไป
โอ้ยผมซื้อมาเมื่อเช้านี่ผมกินแล้ว กินแล้วว่างั้นน่ะ
อ๋อจอดไหนรถอ่ะ
เอาอยู่ฟังกันนั่นเนี่ย
เอาเขามาก็ได้ดิ
ไล่หอดก่อนแล้วเนาะ
ผมบอกว่าเอ๊ะมา
ไม่ใส่เสื้อนะครับไม่ได้
มันก็ยอม โมเมนเอาก็แซงตัวมาแล้วตัวนอนอยู่โคราชนั่นบ่
นอนอยู่แส
อยู่โคราชผู้ใดรถผู้ใดจอดอยู่
เหี่ยวรู้กันนี่แต่เจ้านอนอยู่ในตาสั่ง
เออนอนอยู่แต่ทางนั่นแหละแม่
คอยเขาไปถ่ายคลิปเจ้าอยู่เอ้ยบ่
ตีสอง
บ่ปลุกบ่ปลุกไปไปไปเขาจะนะ
เอ้ยมันกับน่าอ๋อเด็กคิวแปดคิวเก้าได้จังไหนวางเงินวะ
เออ เออ
เออสาวว่าร้านเล่นมันนอนอยู่แต่ทาง
เออเห็นอยู่
โอ
จอดอ้ยู่ตาสั่งสองคันเมื่อคืนเนี่ย
เออ
มีเจ้ากับพ่อใหญ่อัน
เอ้นั่น
พ่อใหญ่ไอ้
เออมาก่อน
อีหยังอะรถ รถไอ้นั่นน่ะรถอัน
เอามาแล้ว
รถใช้บุตรอ่ะ
พอ
เออรถใช้เออรถช่อล่ะ
อันนี้พวกกับเมียในดาวเลย มาแล้ว
บ่พ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่อันนั่นเด้ผู้เฒ่าเด้ครับตาอิหยัง
เอาไปไง
ได้ปะ บ่มี
พูดจอดญี่ปุ่น
เดี๋ยวเลย
ซ้อจอดญี่ปุ่น
ผมแม่นดอกผมเห็นอยู่มาก่อนผมแดงไหนผมบ่ได้นอนเลยผมมาเมื่อคืนน่ะ
แม่นวะ
เออ
ซ้อ
ผมผมเห็นไฟแล้ว
ซ้อหรือไอ้นั่นซ้อหรือไอ้
ชอละ ชอใจวุฒิ
ซ้อต้องจอดแถวนี้ข้างล่างกัน
แถวๆนี้แหละ ผมมา เห็ดไฟผมออกจากโน่นศิลานห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
โอ้หาตุ้มจะขึ้นหลับสบายแล้วนอน จะสองทุ่มสามทุ่มพุ่น
วันนี้ผมมาเลยเหรอเรียนไม่เลย
เอ๊ะจะดีปลุกไอ้เนี่ยเขาปลุก
นอนบ่หลับอ่ะเข็ดไฟมาใหม่ค้าแง่งไฟของ
เออเลยมาหลับเลย
เลยบ่หลับ
มาอยู่
<laughs> คาเบิ่งไฟของ
ไอ้มาปลุกไอ้กินผลไม้วะเนี่ย
อันนี้
มันเจ้าก็ไอ้แค่ตลก
บ่บ่
บอกกันแล้วเนี่ย
บ่บ่เอาเลย
ไปออกงานไปหาซื้อบุหรี่เนี่ยน่ะ ไม่อยากสูบสูบเลย
ไอ้แม่บ่ไปบ่
ที่เป็นมาหาอาบน้ำอาบท่าเลย
บ่ไปดิบ่
เขาก็ซื้อมาแล้วเนี่ยจะกินแล้วก็จะนอนได้ไหน
นี่ซื้อมาตั้งแต่เช้านี่กินเที่ยเดียวแล้วเลย
อ่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเอ้ลาบปลาดุก
อ๋อรถไหลดีว่ะ
หลายตื้อคนก็ติด
ผมผมเข้ามา จากม่วงว่ะผมเข้ามา ลงมาเนี่ยนะหกโมงกว่าเจ็ดโมงนี่แหละ
ยังมาตัดแปลกได้ไหม
แป้งกัน กูล้างไร
อะไรกันนะผมจะ
แม่น ของเจ้าแซงมา
แป้งแค่จะเลื่อนแล้ว
แป้งบรบือนี่บ่
ห้องที่ลมเหรอแป้งไง
โอ้นั่นไหนทั้งหน้าเห็นป่ะ นั่นเห็นรถเจ้าอ่ะ ไปเล่นกับพี่แมนครับไป
ใส่ ใส่จะไหนสีลมด้วยนะ แป้งบอระบือ
โอ้ยแกแล้วเสียใส่กล้องด้วยนะติดเหลียงเนอะ
นะ
โอ้ย
ให้แบบความแกงนะ
โอ้ยผมผมไม่ได้ถ่ายของแล้ว เสียตกเสียใส่มาเอ๊ะมันก็คือเหรียญน้อยๆก็เลยกัดเขียวมา ขึ้นมอเตอร์เวย์มาแล้วยังอย่างน้อยคือเหรียญน้อยๆขนาดตะเวนขึ้นแล้วดินะ
แหมออกเอาไงว่าออกเลยเห็นว่าจอด
ออกดากเลยวะ
จอดนอนดูว่าออกเลยดากว่าออกเลยเห็นปะนิ่งยื้อเขาเลย
อันนี้เรียน จากใส่เนี่ยขวาเนี่ย นี่เด้รถเขาเจ้าก็ได้ไป
เฮ้ยกันนิ่งวันนี้เราไว้เทียงดีวันนั้นไว้
ไปดูรถพี่แมนครับ
เอาได้แป้งน้อยดิคือมักคักมักแน่แต่แป้งเท่าไหร่
เอาไปไอ้เอาไป
แป้งน้อยดิคือจังเป๊ะคักเป๊ะคักแน่
แป้งห้าสิบนี่ละเจ้าก็เจ้าก็หูจักเจ้าเขาเจ้าขึ้นงามก็ดอก
ห้าสิบบ่ โอ้ยแป้งวันระเบือขึ้นง่ายเลยวะ กี่ให้ได้ข่อยดีแล้วที่ข่อยไม่ได้แปลวน่ะ
เอ้ยขึ้นงามไป
ข่อยเปลี่ยนไปกุลังอ่ะดีแล้วตอนแรกว่าจะไปวันระเบือละแต่วันศุกร์คุณ
ขึ้น ขึ้นงามวันนี้ละ
ศุกร์วันเสาร์อ่ะ ฮะ
ดูครับท่านผู้ชม
ยังจะเริ่มดิเอาประมาณบอลระเบือดิ
คนเคยครับเหยียบได้เป็นยุ่งดีนะทำไมตรงนั้นเก่
เย้
อ๋อ
งหลายอยู่แต่จริง
แกนเจริญกันวันบุญอ่ะ
นวลเรียกแป้งไง
เอาว่ามันใส่แป้งวรบือไหม
แป้งบอลระเบือมั้งอ่ะเพราะ
แป้งกับนวลตะเกาโอ้ย เป็นน้ำเจ้าแหละอย่ามาบอกว่าเขาอย่ามาบอก ไอ้เจ้าขึ้นงามก็ได้เว้ย
เป็นน้ำคนดีเอามาเนี่ย
เป็นน้ำเจ้าของอ่ะ เงินหลาย นี่ครับ
อันนี้ใส่แป้งยังมาดิ
อันนี้แป้งจัมโบ้เลย
จะเจอจะโบ้ จะทีนี้
มาแป้งเจ้านี่ออกวัตถุลงเลย คักบ่
ออกกับตัวน้อยเวลาออกออกความกันนั่นเองคุณหน่อยยังบอกอยู่เพราะว่าจะลงไหนออกจะมารถนี่ใจ เวลาบ่มีบ่มีเลย เอ้แป้งแกนจะเลื่อนแมนอยู่บ่เหรอแต่ว่ามันแป้งบอลระเบือบอลระเบือแมนอยู่
มูว่ามาเบิ่งทางขวานะมูจ่อยทางขวาบ่เห็นดอกเบิ่งใส่อย่างเดียว
ไปว่าอะไรแก้ผ้าหน้าตู้เราได้เนี่ย
เขาเลี้ยงเฝ้าบดบ่นี่
แต่เก้าแป้งให้เจ้าขึ้นงามแล้วแป้งลงเนี่ย
ฮะ เขาเลี้ยงบดดิ
นี่เป็นแป้งจัมโบ้ครับ
เตะคนมันใจเบิดเลยเนาะโอ้ยตาย
หอดอยู่ดอกครับนี่ล่ะ โอ้ที่นี่แก่นสิริดิ
โบ้วันมันอยู่แล้วนี่ก็อยู่ดอกนี่อยู่แล้วฮะจัมโบ้ใส่สี่เซนก็อยู่แล้วนี่
อยู่
หน้าสองกลางสองนี่
เอาไอ้แม่นเจ้าขับรถน้ำมันเดี๋ยวนะ
รัดไล่ก็ดอกกันเนี่ยไว้ดิแม่จัมโบ้ไหม
ว่ารถขับเอารถกาดิ
ฮะ
ฮะ
เรื่องสเตย์รัดไล่นะสี่เซนก็อยู่ดอก
โอ้ สบายอยู่
งามนี่
โอ้ยเอาความงามดิ
เป็น <laughs> รถก๊าซคันที่ผมถ่ายเอ่อ คลิปไป
ออกไปแล้วออกออกพร้อมกัน
รถหัวลายนะครับรถเอ่อลายไฟ สองคันนะครับกับของป๋าเกียร์
แกนซีดีเนี่ยผมไปใช้ที่เดียว
นี่นี่นี่เหยียบได้ถอยกันต่อเราเปลี่ยน
ลูกยังมันใช้ง่ายไหม
นี่ครับ
เออมันใหญ่
ก็เป็นบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมตอนเย็นๆครับ
สามเจ็ดสี่เนี่ยจะอยู่แล้ว
แม่งฟังเนี่ย
ตรงเลี้ยวดีป่ะนี่เขาเลี้ยงดีป่ะนี่
ดู มาเบิ่งฟังนี่เนี่ยอีพอเป็นตาย่านบ่ อยู่วะเนี่ย
ไม่ใช่เปิดแล้วที่แรกไปไปบอลลูนี่แล้วก็ถอย
อ่าดูท่านผู้ชม ป้ามันไปหมดเลยตัวนี้แม่ ไปเบิดล้ำเลยวะ ตาย่านแถวะ ไปหมดลำเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้น่ากลัวแต่ว่า ดีนะครับที่ประคองรถมาถึงเนี่ย ถ้าเพราะนั้นก็ได้จอดเหตุกลางทางแล้วนะครับในกรณีที่มันพังนะครับ พังอยู่กลางทางก็คือ เราต้องไปจ้างคนงานน่ะมันจะมันจะมีคนงานอยู่แถวกลาง น้ำน้ำมันตามทางอยู่อะไร
จัดตู้ให้เขาโทรหาคุณอารมณ์ดีเขาจัดตู้ให้เขาบ่แป้งหลายป่ะนี่
จัดแล้วจัดแล้วค่อยค่อยจัดไว้แล้ว
จัดไปยังมีสามสิบตู้ฮอตฮอตสิบคันวะโอ้ได้คันที่เก่าไว้ได้อยู่ล้มอยู่หรอกเว้ยคันที่เก่า
ผมขั้นที่เท่าไหร่วะ
เจ็ดแปดหรือว่าเดิม
ผมขั้นที่แปด
เออคันที่เก่า
นี่ครับในกรณีถ้ามันพังอยู่กลางทางนะครับท่านผู้ชม
อะไรไรเสือไรเสือ
ก็คือ ต้องเอาลงหมดเลยนะครับแล้วก็หาคนงานมาขึ้นนะครับ คนงานเอาทีนึงนี่เจ็ดแปดพันเออ
ลูกละร้อย
เอาเอาลงเราขึ้นมาครับเจ็ดแปดพันนี่ก็จะเอา แพงขนาด นะครับ ว่าเฮ็ดสีล้อว่าเฮ็ดซ้ำพี่น้องนอนหอกระตื่น ว่าไหว อยากนอนวะครับเมียวะครับ
แต่มันจอดจะหนีไปเห็นเนาะพ่อไปเห็นมูลแม่มาเป็น
เออเกี่ยวรัดคิ้วก่อนนะเนี่ย <laughs>
ไม่ ว่าแน่เราเนี่ย
นี่ครับผม ซึ่งกันจอดอยู่กับข้าเจ้าหลายคันเดี๋ยวเขาเอาสเปรย์มาขีดมันจะคิว มาแม่พี่ มาแม่พี่เห็นว่าเราหาแนวมาล่ออีกแล้ว
มันย่างไปหาสื่อบุรีอยู่
นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ